พระเอกชาย พนักงานบริษัท คนนี้ยอมรับจริงๆ หลังจากทำงานล่วงเวลาจนกลับมาก็พยายามทำอาหารมื้อใหญ่เพื่อเป็นรางวัลให้ตัวเอง แต่ยังไม่ทันได้กินแม้แต่คำเดียว นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็เสียชีวิตทันที พอเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งก็พบว่าตัวเองได้เกิดใหม่ ในโลกต่างมิติ ในฐานะชนชั้นขุนนาง เขาคิดว่าจากนี้ไปจะได้ใช้ชีวิตหรูหราแบบไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้อง แต่ขนมปังบนโต๊ะอาหารกลับแข็งเหมือนก้อนหิน และซุปผักที่จืดกว่าน้ำเปล่า ทำลายความฝันอันสวยงามของพระเอกจนหมดสิ้น เป็นอะไรไปเวเดลิน ไม่มีอะไร ซุปเติมอีกไม่ได้แล้วนะ ที่แท้เขาแม้จะเกิดใหม่ในบ้านขุนนาง แต่บ้านนี้กลับยากจนมากทั้งแต่ผนังที่หลุดลอกและมุมโต๊ะที่ซ่อมแซมล้วนทำให้พระเอกต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ เมื่อคุณคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่พังพินาศ แต่ไม่รู้เลยว่ายังมีสิ่งที่สุดยอดสุดปังยิ่งกว่านี้รออยู่ พระเอกยังมีพี่ชายอีกเจ็ดคน เมื่อวานเพื่อจัดงานแต่งงานให้พี่ชายคนโต ครอบครัวเรียกได้ว่าต้องควักทรัพย์สมบัติที่เก็บสะสมมาหลายปีออกมาจนหมด วัตถุดิบสำหรับงานเลี้ยงในงานแต่งงานทั้งหมดมาจากพี่ชายที่แสนดีหลายคน ที่ลำบากเก็บรวบรวมมาจากป่าโดยไม่แบ่งกลางวันกลางคืน จนทำให้ผักป่าและไก่ป่าในบริเวณใกล้เคียงแทบจะสูญพันธุ์ นี่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เหมือนฝันเลย แต่เรื่องยังไม่จบแค่นี้ เพราะการแต่งงานของพี่ชายคนโต พี่ชายสามคนที่โตแล้วจำเป็นต้องย้ายออกไปและพึ่งพาตนเอง แต่เนื่องจากพวกเขาสละสิทธิการรับมรดก พวกเขาจะได้รับเงินจำนวนหนึ่งเพื่อใช้ดำรงชีวิต เช่นไปเรียนเกี่ยวกับสิทธิทางการเขียนที่เมืองหลวง หรือเข้าร่วมการสอบเพื่อเป็นทหารหรือเจ้าหน้าที่ระดับล่าง หรือไปเรียนทักษะที่สมาคมนักผจญภัยเพื่อเป็นนักผจญภัย สรุปคือหลังจากออกจากบ้านไป ทุกอย่างต้องพึ่งพาความสามารถของตัวเอง ถ้ารู้แต่เล่นสนุกต่อไปจะต้องเจอความลำบากแน่ ส่วนพระเอกชายเพราะอายุยังน้อย ยังสามารถอาศัยอยู่ที่บ้านต่อไปได้ และด้วยเหตุนี้หลังจากกล่าวลาพี่ชายทั้งสามคน พระเอกชายตระหนักได้ว่าตอนนี้เขาต้องทำอะไรบางอย่าง เขาไม่สามารถปล่อยตัวให้ไร้จุดหมายจนโตเป็นผู้ใหญ่ได้ ดังนั้นเขาจึงมาที่ห้องสมุดของบ้าน หวังว่าจะเจอหนังสือที่มีประโยชน์ ระหว่างนั้นเขาเจอลูกแก้วคริสตัลและคู่มือหนึ่งหน้า บนคู่มือระบุว่าคริสตัลสามารถใช้ทดสอบได้ ว่าคนมีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์หรือไม่ ทุกคนเกิดมาจะมีพลังเวทมนต์อยู่ในตัวไม่มากก็น้อย แต่คนที่สามารถใช้เวทมนต์ได้จริงๆนั้นเรียกได้ว่าหายากมาก เป็นสิ่งที่หายากอย่างยิ่ง แม้ว่าจะดูเหมือนเรื่องหลอกเด็ก แต่พระเอกชายก็มาเกิดใหม่ในโลกนี้ เขายังคงสงสัยในเวทมนต์ที่ดูเหมือนจะไม่มีตัวตน ดังนั้นเขาจึงทดลองตามวิธีที่ระบุในคู่มือ ไม่คาดคิดว่าการทดลองครั้งนี้จะได้ผลลัพธ์เป็นสีทอง ในเวลาเดียวกัน ในป่าบางแห่งนักเวทคนหนึ่งก็สัมผัสได้ถึงคลื่นพลัง พระเอกชายรู้ว่าการมีคุณสมบัติใช้เวทมนต์อย่างเดียวไม่เพียงพอ คนที่สามารถปล่อยแสงสีรุ้งได้แสดงว่ามีความสามารถด้านเวทการหนังสือเวทมนต์เฉพาะทางและพลังเพิ่มเติม พระเอกชายค้นหาบนชั้นหนังสือรอบหนึ่งแต่ก็ไม่เจอหนังสือที่ต้องการ ทันใดนั้นพ่อของพระเอกก็เปิดประตูเข้ามา พระเอกชายรีบถามว่ามีหนังสือเล่มอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วแถมฉันยังอ่านหนังสือไม่ออกด้วย จริงสิไปเก็บฟืนในป่ากลับมาหน่อย เมื่อมาถึงป่าเพื่อเก็บฟืน พระเอกชายเลียนแบบตัวละครในทีวีที่เขาจำได้จากชีวิตก่อน เริ่มท่องคาถาเวทมนต์อย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่พระเอกชายกำลังหมดหวัง ชายคนหนึ่งในป่าก่อนหน้านี้ก็ปรากฏตัวลงมาจากฟ้า เขาบอกว่าในที่สุดก็เจอคนที่พูดคุยเรื่องเดียวกันได้ แต่พระเอกชายตอนนี้กลัวเขาจนตัวสั่น อย่ากลัว ฉันเป็นจอมเวท จอมเวท กิ่งไม้ที่ถูกโยนออกไปกระแทกหินแตกหลายก้อน และหินแตกเหล่านั้นก็หล่นลงบนก้อนหินใหญ่ สุดท้ายกลับไปโดนหลังของหมูป่าตัวใหญ่ที่แข็งแรง หมูป่าจ้องมองพระเอกชายและชายอีกคนอย่างแน่วแน่ มันคำรามและพุ่งตรงเข้าหาพระเอกชายอย่างรวดเร็ว พระเอกชายรีบวิ่งหนีทันที แต่ชายคนนั้นกลับคว้าตัวเขาไว้ได้ และยังให้พระเอกชายจินตนาการถึงรูปลักษณ์ของเวทมนต์ลม ด้วยความช่วยเหลือจากชายคนนั้นและหมูป่า พระเอกชายในที่สุดก็สำเร็จบรรลุ ปล่อยลมแรงพัดหมูป่าถอยไปไกลหลายเมตร พระเอกชายยังคงทำตัวไม่ถูก ชายคนนั้นก็เริ่มแสดงความยินดีกับพระเอกชายที่สำเร็จ ที่สามารถปลดปล่อยเวทมนต์แรกออกมาได้ แต่ภัยคุกคามจากหมูป่ายังไม่หมดไปอย่างชัดเจน เห็นได้ว่าชายคนนั้นยืนขวางหน้าพระเอกชาย จากนั้นยื่นนิ้วเดียวออกมา สุดยอด